เรื่องของการเมืองเนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วก็มีความเคลื่อนไหว หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือ เป็นข่าวลือว่าเดี๋ยว พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยจะแต่งตั้งคุณสมศักดิ์เทพสุทินกับคุณพีระพันธุ์สายเลือดรัฐวิภาคมาเป็นที่ปรึกษา
ฮะ
ของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่ข่าวลือแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ได้มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ให้สัมภาษณ์กรณีการแต่งตั้งทั้งสองท่านนะคะ ก็บอกว่าเป็นการแต่งตั้งมาช่วยงาน แล้วก็ตอนนี้คุณพีระพันธุ์ก็เป็นคนของพรรคแล้ว เพราะว่าตอนนี้ได้มีการสมัครเข้าเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ถือว่าให้ทั้งสองท่านนี้เข้ามาช่วยงานของพลเอกประวิตรเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
กรณีการตั้งท่านพีระพันธุ์กับท่านสมศักดิ์เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค
เอามาช่วยงานผมไง มาช่วยงานผม
ถือว่าเป็นการจัดทัพในส่วนของพรรคพลังประชารัฐอะไรยังไงไหมคะ
ไม่จัดทัพมาช่วยผมอ่ะ
แต่
ค่ะ
ผม
ท่านพีระพันธุ์
ก็งานผมก็เยอะ
แต่ที่ผ่านมาเหมือนว่าท่านพีรพันธ์นี่ก็เหมือนว่าท่านนายกจึงมาช่วยงานก่อนหน้านี้แล้ว
เหตุผลที่เลือกท่านพีระพันธุ์นะคะ
อะไรนะ
ก่อนหน้านี้ค่ะท่านพีรพันธ์เหมือนว่าเป็นคนของท่านนายกที่มาช่วยงานท่านนายก
ว่า ไม่ เป็นคนของพรรคแล้วเป็นคนของใครอ่ะ
โอ้ ค่ะ
ไม่เป็นคน
เหตุผลที่ท่านเลือกท่านพีระพันธุ์คืออะไรคะ
เอาเขามาช่วยงานผม
หมายถึงความสามารถของ
มาดูด้าน
ก็เขาสมัครเป็นสมาชิกพรรค
ท่าน
ไหนเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่าเห็นเป็นเคยเป็นนักกฎหมายเป็นอะไรเงี้ย
ไม่มี ช่วยผมทุกเรื่องอ่ะ
แสดงว่าการเลือกตั้งครั้งที่จะมีขึ้นนี้ท่านพีรพันธ์ก็จะเป็นหนึ่งในขุนพลของพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
ไม่รู้ ขุนพลไม่ขุนพลทุกคนก็เป็นขุนพลหมดนะ
คือกรณีท่านสมศักดิ์เป็นการปลอบใจท่านหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ปลอบใจเรื่องอะไร
เพราะว่าเหมือนท่านไม่ได้ประธานยุทธศาสตร์พรรค
เอาก็มาเป็นที่ปรึกษาผมไง คอยมาช่วยงานผมอ่ะ ผมก็เยอะแยะไปหมดอยู่แล้วนะ
อย่างเป็นที่ปรึกษาทั้งสองคนนี้จะมีการแบ่งชัดเจนไหมคะว่าดูสสภาคไหนดูอะไรยังไง
ไม่ต้องดูทุกเรื่องจากของผม
เพราะว่าท่านพีระพันธุ์ถูกมองว่าเป็น connection เซนคาเบียลกับท่านด้วย
ฮะ
เขาจบโรงเรียนเซนคาเบียนกับท่านก็เลยถูกมองว่าเป็นเซนคาเบียน connection อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
connection เรื่องอะไร
เกี่ยวกับเรื่องความเป็นศิษย์โรงเรียนเซนคาเบียนอะไรเงี้ย
ก็ เพิ่งมาก็รู้จักกับผมมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
โอ้
แต่ว่ามีความคุ้นเคยกันตั้งแต่
มีความคุ้นเคยกัน
ฮะ
เด็กๆมีความคุ้นเคย
มีความคุ้นเคยกัน
คุณเคยมาตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีคราวที่แล้วแล้วตั้งแต่ปี 51อ่ะ
ตั้งแต่ อ๋อ ตั้งแต่สมัยท่านพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรียุติธรรม
เขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเขาเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
ค่ะ
ยุติธรรม
ค่ะ
ค่ะ
นะ
คือประเด็นมันคือแบบนี้ต้นทางมันคือว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล แล้วก็มีความเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่อง ปลดรัฐมนตรี2คนมันมีแรงกระเพื่อมตลอดแล้ว คนก็ไปกะเกณฑ์ว่าโอ้มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยจะยุบสภาแล้วก็ พลเอกประยุทธ์จะเป็นเนื้อเดียวกับพรรคหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยนะก็เลยถูกสนใจเป็นพิเศษหน่อย อย่างคุณพีระพันธุ์เนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับท่านก็เข้ามามีบทบาทในรัฐบาลชุดนี้นะครับตั้งหลายเรื่องก่อนหน้านั้น
คุณพีระพันธุ์เนี่ยได้รับความไว้วางใจจากนายกมากนะคะหลังจากที่ออกจากประชาธิปัตย์เนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นการเป็นประธานกรรมาธิการพิจารณาเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเป็นคณะผู้จัดทำแผนฟื้นฟูการบินไทยแล้วก็รวมถึงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดคือเรียกว่ามีความใกล้ชิด
ครับ
และก็ได้รับความไว้วางใจจากพลเอกประยุทธ์มาก
ทำงานสำคัญสำคัญตลอด
เพราะฉะนั้นการที่คุณพีระพันธุ์ได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันก็เลยถูกมองว่าเป็นการเข้ามาเพื่อเป็นโซ่ข้อกลางในการเชื่อมต่อระหว่างพลังประชารัฐกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวคราวว่ามีความห่างเหินกันนะคะแล้วก็เลยมองว่าแล้วก็ในกระแสข่าวยังบอกด้วยว่ากรณีของคุณพีระพันธุ์ที่เข้ามานั่งที่ปรึกษาตรงนี้เนี่ยทั้ง3ป
ครับ ครับ
คือทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ยินยอมพร้อมใจที่จะให้คุณพีระพันธุ์เนี่ยได้เข้ามานั่งในตำแหน่งนี้
ครับ
นะคะส่วนกรณีคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยอย่างที่นักข่าวถามท่านพลเอกประวิตรแหละค่ะว่าตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นการปลอบใจหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณสมศักดิ์เนี่ยได้รับการทาบทามให้เป็นประธานยุทธศาสตร์
ฮะ
ของพรรคพลังประชารัฐ
แต่ไม่ได้เป็น
แต่ไม่ได้เป็นนักข่าวก็เลยไปตีความว่าก็เลยหาที่หาทางให้กับทางคุณสมศักดิ์เทพสุทินให้มานั่งในตำแหน่งที่ปรึกษาตรงนี้
ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็สะท้อนภาพถึงความพยายามในการประสาน
ค่ะ
รอยล้าว
ค่ะ
รอยลวดต่างๆในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะเหมือนกับเตรียมรับมือกับสถานการณ์การเลือกตั้งที่จะมาถึงนะทุกขั้วทุกฝ่ายเนี่ยตอนนี้เริ่มปรับ
อืม
กำลังกันนะครับไม่ใช่เผชิญหน้ากันแล้วมาปรับกำลังให้มาเป็นเนื้อเดียวกันให้มากที่สุดเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้คุณพีระพันธุ์เองเนี่ยนะครับก็บอกว่าตั้งใจมีมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคตั้งนานแล้วนะครับแต่ตอนนั้นติดภารกิจหลายอย่างที่คุณธัญญาเล่าไปแล้วนายกมอบงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการบินไทยเรื่องคือแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ปวดหัวทั้งนั้นแหละเรื่องใหญ่ๆแล้วก็ต้องไปแก้ปัญหาเพิ่งจะมีเวลาว่าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับก็เลยได้ไป สมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งคุณพีระพันธุ์บอกว่าพอมาสมัครเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ว่า
ค่ะ
จะไปห้ามคนไม่ให้เชื่อก็ไม่ได้ก็ลือกันไปอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะเพราะว่ากรณีของ คือคุณด้วยความที่คุณพีระพันธุ์เนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์
ฮะ
คนก็เลยให้ความสนใจว่าตกลงแล้วเนี่ยสองพี่น้องเขาทะเลาะกันจริงเปล่า
แล้วคนเมื่อกี้นักข่าวถามอยู่คำหนึ่งไง
ค่ะ
คือไปจับเรื่องโรงเรียนมานะเซนกระเบียน
ค่ะ
connection นะ
ค่ะ
คือเซนกระเบียน connection เนี่ยนะครับเป็นคำที่ พูดถึงสายสัมพันธ์ของคนในวงแวดวงการเมืองซึ่งมีอยู่ยุคหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็คือจบโรงเรียนเดียวกันอ่ะก็เอาเนี่ยเป็นเงื่อนไขในการดึงมาช่วยกันสมัยหนึ่งก็คุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภใช่ไหมครับมายุคนี้นะพลเอกประวิตร
ค่ะ
ก็เป็นเซนคาเบียนแต่ว่าก็น่าจะรุ่นห่างจากคุณ พีระพันธุ์เนี่ยเยอะอยู่นะแต่ว่าที่ท่านประวิตรก็อธิบายแล้วโอ้รู้จักกันตอนเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
สมัยนายกอภิสิทธิ์
ค่ะ
คนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรียุติธรรม
ค่ะส่วนความสัมพันธ์ของพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณพีระพันธุ์ก็ยืนยันนะคะว่าทั้งสองท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่คนจะเมาส์อ่ะ
นะครับ อืม
คน จะคิดก็ห้ามไม่ได้ว่าเขาจะต้องคิดเป็นไปแบบนั้นแบบนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าท่านก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งอะไรนะคะ
ครับ